ดูนะคะ เอฟ ซี เป็นแถวเป็นแนวเลยนะคะ <laughs> ฝั่งเดียวกันนะคะโอ้โหนะคะสวยงามนะท้องถนนสว่างจ้าเลยนะคะ ไม่น่ากลัวแล้วนะคะไม่ค่อยมืดมิดนะคะเหมือนแต่ก่อนนะแต่ก่อนจะมืดมิดนะคะเดี๋ยวนี้ถนนนะคะกกอกสว่างแล้วนะคะทดสอบไฟอันนี้น่าจะใช้จริงแล้วมั้งนะคะต่อไปน่าจะใช้จริงแล้วเนาะ นะคะ แสงสว่างยามค่ำคืนนะคะที่กกอกเหมือนในเมืองแล้ว <laughs> ดูฝั่งนี้ก็จะเป็นหลอดเล็กนะคะฝั่งทางนี้ก็จะเป็นหลอดใหญ่นะคะ คะเข้ากันไปนะคะหลอดเล็กบ้างใหญ่บ้างนะคะ สับกันไปนะคะค่ะนี่ก็สูงเนาะนะคะ ค่ะวันนี้ก็วันพระด้วยนะคะดูนะคะแสงสว่างนะคะที่กกอกเนาะนะคะ นี่ยามค่ำคืนนะคะ ยามค่ำคืนนี้ เนี่ย นึกว่ารถลุงช่างนะคะ ดูนะคะ เขาเรียกว่าอีเกิ้งบ่นะคะเขาเรียกว่า ดูเดือนนะคะนี่ เดือน นี่น้ำไหลไฟสว่างนะคะก็ยิ่งดีนะคะดูนะคะยามค่ำคืนนะคะ ไม่มืดมิดแล้วกกอกนะคะแสงสว่างก็มานะคะ ดู อันนี้คือทางไปวัดนะคะก็ยังคงมืดอยู่นะคะ ดูเขาสิดูเราสิดูฝั่งนั้นสิดูฝั่งเราสินะคะ ดู ตื่นเต้น เหมือนคล้ายๆวันเพ็ญเดือนสิบสองเลยเนาะ มองด้วยตาเปล่าจะสวยมากเลยนะคะ โอ้โห โอ้โห ค่ำคืนที่ ค่ำคืนที่แบบ สวยงามนะคะ สว่างมากเลยค่ะ เอฟ ซี ดูท้องถนน ดูโขงวัด นู่นทางนั้นติ้ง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 นะ
ป้าไปอยู่บนแรกนะ ไอ้อ้วน
ไปแม่ไอ้อ้วนเข้าบ้านแม่ไอ้หนูหวาย
มามากันหนูเอาภาษาปานลูกน้องค่อย
เออลูกน้องเจ้าทั้งหมดนะเจ้าพอไปหาเฮพวกอยู่ไม่อยู่นี่
อยู่เนี่ย ป้า แถวบ้านเรามีแสงแล้ว
เออ มีแสงแล้ว <laughs> มีแสงแล้วก็มีเสียงด้วยนะ <laughs> โน่นเสียงกันแล้ว ทั้งแสงทั้งเสียงทั้งสี จัดเต็มนะคะกกอก ค่ำคืนนี้เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศนะคะ เอฟ ซี นะคะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ อือหือ โน่ แม่ออฟนะคะ
ทั้งแสงทั้งเสียงทั้งสีว่าวันนี้นะ
เออ
รู้สึกว่าตื่นเต้นก็เลยมาทักทาย เอฟ ซี กันหน่อยนะคะ
เนาะ
อืม
มันก็น่าตื่นเต้นนะ
ทักทายสักสิบยี่สิบนาทีนะคะ ไม่มีไฟแต่ได้ไฟและเด้อจ้าแสงหลายโคตร
ไปแม่เข้าบ้านแม่
อ้วนทำมาแล้ว
ตื่นเต้นไฟบ่
เมื่อวานก็เข้ามาฉลองไฟเนาะ
อืม ฉลองไฟฉลองกระเบื้องด้วยไป
มาเร็วมาเร็ว
<laughs> โน่นแม่ออฟก็อยู่โน่นระวังรถนะ
โอ้ย
เออ
สว่างทั้งหมู่บ้านเราไม่ค่อย
ไม่กลัวเลยนะแบบนี้นะ
ไม่กลัวแล้ว
เหมือนในเมืองเลย
แม่คำสายกับบ้าน
เหมือนในเมืองกูโอ้ยบ้านแม่คำสายยิ่งจะสวย
ไปถึงบ้านแม่คำสายคุณล่ะ
เออยิ่งจะสวย
มาตรงนี้แล้วนี่นี่
จ้ะ อ๋อเออถึงถึง
เออบ้านแม่คำใสตรงนี้แล้วนะอ้าวก็พูดถึงก็แม่คำใสกับน้ำมันเบิดนะ
มันมันหมดเดินแถวถนนอยู่เลยนะ เฮ้ยรถไม่ลงหรอก <laughs> เดินจูงถอยหลัง
หมดแล้วคุณก็ไม่ได้กลัวอะไรนะเอ็นปานเอ้ย
เออ <laughs> สวยเลยนะ
แก้มแก้มกับไฟฟ้า จริงๆถ้าให้ดีก็มีไปถึงวัดนู่น
เนาะ แต่วัดเรายังมืดมากเลยเนี่ย
ไม่น่ากลัว
เออ ว่าจะไปกรีดยางก็ฝนจะตกไหมน่าจะไม่ตกหรอกเนาะแม่ออฟเนาะ
กินวันนี้เหรอ
อืม
ตอนนี้น่ะ
เออ กรีดไว้
จะไปกับใคร
ไม่มีใครไปแล้วรถก็ไม่มี ก็ให้
จะไปพรุ่งนี้นู่นได้ค่อย
ก็ให้ไอ้หนุ่มแล้วไป
ค่อยไม่ไปหรอกค่อยจะไปผู้อื่น
ไปโทรหาไอ้หนุ่มไปกรีดให้
โอ้ไปถึงพรุ่งนี้ก็ เพิ่งมาดูนะเห็นลูกชายบอกว่าไฟออกแล้วนะแม่โอ้
เหรอคอยก็นั่งนอนไปนอนมาทำไมมันสว่างเหลืองอลาม
นี่งามมาก อืมสว่างเห็นเขาพูดกันอยู่ตรงนู้นแหละคุณหยงสวัสดีค่ะ
อือฮึ นั่นคุณหยงก็มา
มาแล้วนะคะคุณหยงมาแล้ว
หนูหวายทำไมเกเท่าจัง
เอออายุเท่าไหร่แล้วนี่
เนาะ
ตั้งแต่ลูกชายเรียนอยู่มหนึ่งได้
นานแล้วแหละหนูหวายนะ เออนานแล้วแหละหนูหวายนี่
นับไม่ไหวแล้วว่า
มาดูวันนี้คักๆแก่แล้วเนี่ยหนูหวายนี่ ฮะ
จะไม่มีแรงแล้วหนูหวายอ้า
แล้วรถอะไรเยอะแยะมาขนาดนั้น
คุณหลอดไฟนะสาปันดูสินู่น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 
ใช่
มันเรียงกันนู่น
มันเลยสวยจากบ้านนู่นเลยบ้านลุงพลไปนะ แล้วทำไมเข้ามาอะไรเยอะแยะ
โอ้ยเพิ่งเอายางให้เหยียบระบบ
เขาเก็บยาง
ยางทับลาก
เก็บยางกลางคืน โอ้โหเหมือนปาก
อ้าวดวงอีกเครื่องบ่แล้วน่ะ
นั่นแหละทำไมสวยจังเหมือนปากกำลังงาบอะไรเลย
อ้าว
เหมือนอะไรกำลังงาบอีเกิ้งเลยนี่
วันนี้วันพระใหญ่ใช่ไหม
ใช่
อ๋อเขาไปไหลเรือไฟแล้ว
ลูกชายเขาก็ไปแล้ว
เอฟ ซี เห็นไหมน่ะ
เห็นแม่ออฟก็มาชมนะ
สวัสดีจ้าแม่ออบสวัสดีค่ะแม่น้อยสกิดข่าวนะคะ
<laughs>
กำลังเห่อไฟฟ้ากัน
เออไม่เคยเห็น
กินข้าวแรงกับอะไรคะอยู่ในงานค่ะเดี๋ยวจะไปงานอีก
อือหือ
มาแวะบ้านตรงนี้ค่ะก็เลยเอาต้นไม้มาวางเดี๋ยวจะหาที่มาเพิ่มอยู่
นี่ค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะคลิปหน้าค่ะขอสวัสดีค่ะ